สวัสดีค่ะ แม่มดจาก Mom Diary ค่ะ นอกจากการได้ดูแลเด็กๆแล้วเนี่ยนะคะ การได้ตกแต่งบ้านได้จัดบ้านปรับนู่นนิดปรับนี่หน่อยเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่ามันคือความสุขของมดมากๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ แล้วมดก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นแบบมดก็คือแบบว่าเวลาที่เราแบบย้ายเข้ามาในบ้านเนี่ยแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวอยู่ๆไปนิดนึงเราก็จะแบบเอ้ยอยากจะปรับตรงนู้นนิดอยากจะปรับตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะการที่เราจะซื้อของแต่งบ้านหรือเราจะแต่งบ้านทักทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะซื้อของที่ดีในราคาน่ารักได้ ซึ่งทำให้มดรู้จักกับแบรนด์ Home Hub ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์และของใช้ภายในบ้านอย่างครบวงจรเลยนะคะ คือเขาจะมีตั้งแต่แบบของตกแต่งห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องทำงาน คือมีเยอะมากให้เราเลือกนะคะ ซึ่งราคาเขาไม่แพงนะคะ แล้วก็สมเหตุสมผลมากๆ อย่างใครเนี่ยถ้าคิดจะซื้อมาแล้วก็ใช้ระยะยาวก็คุ้ม หรือว่าใครที่จะชอบแบบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะไม่เสียดายเลยที่เราได้ซื้อมา เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะน่ารัก และส่วนวันนี้โมก็จะแนะนำหนึ่งไอเทมนะคะ ที่โมได้มาจาก Home Hub นั่นเองก็คือโซฟาปรับนอนตัวนี้ หรือว่าบางคนเรียกว่าเก้าอี้นั่งพื้นเนาะอ่ะตัวนี้ราคาไม่ถึง สองพัน เรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยคือฮาโกเน่นะคะ เป็นโซฟาญี่ปุ่นปรับเอนสิบสี่ ระดับนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหลายสีให้เลือกเนาะ จะมีสีเบจ สีเทา สีฟ้า สีน้ำตาลนะคะ ส่วนมดเนี่ยเป็นสีเบจแน่นอนนะคะ ซึ่งเข้ากับบ้านของมดนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถจะใช้งานได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอน แล้วเขาก็ปรับเอนได้ สิบสี่ ระดับนะคะ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ซึ่งสามารถปรับระดับได้ง่ายด้วยมือเดียวนะคะ เอนได้ตามใจต้องการเลยค่ะ ให้เรานึกถึงเบาะรถยนต์นะคะ เป็นปรับแบบนั้นเลยนะคะ โครงโซฟาทำจากเหล็กนะคะ บุด้วย พี ยู โฟมหนาเป็นพิเศษ ยืดหยุ่นสูง นั่งสบายไม่สัมผัสถึงโครงเหล็กด้านใน แล้วก็ไม่ยุบตัวนะคะ เขาใช้ผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดแม้เราจะนั่งนานๆนะคะ ที่สำคัญคือไม่เก็บกักฝุ่น แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วย ส่วนพนักพิงนะคะ ถูกออกแบบให้มีร่องรองรับแผ่นหลังนะคะ รับสรีระได้อย่างลงตัว คือนั่งนานแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ปวดเมื่อย คือเราก็ปรับเอนได้เลยสบายใจนะคะ ส่วนการรองรับน้ำหนักเนี่ยรองรับแบบกระจายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ มันง่ายมากนะคะ เราสามารถวางไว้ได้ทุกมุมห้องเลยนะคะ เราสามารถจัดให้มันดูแบบน่ารักน่ารักจะวางตรงไหนก็ได้นะคะ ก็จะน่ารักทำได้หลายกิจกรรมด้วยค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวโมจะทำให้ดูว่ามันใช้งานยังไงเนาะ จะได้เห็นภาพกัน คือโมจะบอกว่ามันดีมากเลยอ่ะ มันนุ่ม คือง่ายๆว่าปกติที่โมเคยมีแล้วกันอะ มันจะแบน เราคือการปรับเนี่ยเขาก็จะได้แบบไม่กี่ระดับ แล้วเขาก็จะปรับโดยการที่จะดึงปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างนี้เนาะที่เราเคยเห็นกันมาใช่ไหมคะ แต่เนี่ยเขาทำให้มันให้มันง่ายขึ้นมากเลยโดยคันโยกแบบนี้ซึ่งมันจะ ที่บอกว่ามันจะเหมือนกับ คันโยกของเบาะรถยนต์เนาะมันก็จะง่ายมากอาทีนี้เดี๋ยวโมทำให้ดูเลยดีกว่าว่ามันปรับอะไรยังไงได้บ้าง ขออนุญาตเลื่อนโต๊ะค่ะ อ่ะเริ่มก่อน คือมันปรับได้ สิบสี่ ระดับก็คือมากสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปเลย <laughs> โอเค แล้วก็ จึ๊กสมมุติเรานอนดูทีวีเนาะทีวีอยู่ประมาณนี้เราก็ใช้แบบเป็นนอนดูมันก็ชิลดีเนี่ย แล้วก็ปรับได้เรื่อยๆเนี่ยค่ะแล้วมันปรับง่ายจริงๆเราสามารถที่จะใช้มือเดียวปรับได้เดี๋ยวมาให้ดูแต่เนี้ยคือมาให้ดูก่อนว่าโอเคมันได้หลายระดับหลายมากๆโอเค แต่ที่บอกว่าเออมือเดียว ยังไงใช่ไหมคะสมมุติว่า เรานั่งอยู่เราก็โยกคันโยกเราก็ใช้มือเดียวปรับปุ๊บสบายอาจจะเอาระดับไหนอ่ะหรือเอ๊ะมันนอนไปจะขึ้นมาแล้วก็ใช้ปรับขึ้นมาใช้มือเดียวคือจริงๆแล้วมันง่ายมากเพราะว่าปกติมันจะค่อนข้างทุลักทุเลนึกออกไหมคะเบาะแบบนี้เราก็จะต้องฮึบฮึบอย่างนี้เนาะแต่อันนี้คือเราใช้มือเดียวสบายๆเราจะนอน ชึบ อ่า เนี่ยแหละแล้วที่เนี่ยค่ะเบาะเขาค่อนข้างที่ทำมาสูงแล้วมันนุ่มนุ่มนุ่ม คือยังไม่เคยเจอโซฟาปรับนอนหรือว่าเก้าอี้นั่งพื้นเนี่ยที่ราคาไม่ถึง สองพัน และเราก็นั่งสบายมากคือพิงสบายมากๆอันนี้คือป้ายยาจริงๆคือแบบมองว่ามัน work มากเลยแหละ ซึ่งมดว่ามันค่อนข้างคุ้มมากๆเลยแล้วเดี๋ยวมดอะก็จะใส่ลิงก์ที่เอาไว้กดซื้อนะคะให้ในแคปชั่นเนาะหรือไม่ก็ในคอมเมนต์นะคะ เป็นแบรนด์ Home Hug นะคะที่เขาจะมีมากมายจริงๆมดยังเล็งไว้หลายๆอย่างคือมันจะมีเป็นเหมือนชั้นวางของหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเอ้ยสีน่ารักเราก็เล็งเอาไว้อยู่เดี๋ยวไว้ก็จะไปดูค่อยๆดูเพิ่มอย่างที่บอกว่าเนื่องจากราคาเขาน่ารักทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เรารู้สึกไม่เสียดายเงินและที่สำคัญคือเราได้ของที่ดีด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ Mom Diary ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ครั้งหน้าจะเอาอะไรดีๆมารีวิวให้อีกอย่าลืมติดตามชมนะคะบ๊ายบาย
Been the best part of my life.
Mom Diary.